โอ้ย
นี่ก็วิ่งนี่ก็วิ่ง
ป๊อปจะ
วิ่ง
กระโดดทำไมล่ะเนี่ย
แต่คนใช้ยิงไก่อ่ะ ไอ้กรได้เปรียบนั่นไปแล้ว
ลงไปซะ
รู้สึกว่าตูตูห่วยมากเลยรอบนี้ ไปไปไป
ไป
ไปเลยค่ะ
ไม่ได้
กรเก็บสอง
ไม่ไม่ไป
ไปแล้วโอ้โห โหลี่อย่างโหด
โอลีเก็บหนักเว้ย แค้นใจกูเล่น
ว้าว
ทำอะไรกันขอเป่าได้คนดิ
ไป
โหลี่ตายไหมคะ
อ้าว ร่วงหมดเลย
เลือด
โอ้ย โอลี่ ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวโดนหรอก ไปก็โดนอยู่แล้ว
กระตุกกันหน่อย
เอ้าป๊อปล่วง
โอ้ ย
โอ้ป๊อปไม่ล่วงหรอมาฉันฆ่าเองมา
อืม เอาโฮลี่ให้ล่วงอ่ะ มาหงมาฮ่าฮ่าฮ่าอย่าโดนอย่าโดนไอ้คนชมอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาไม่ไหวมั้ง
อะไรอะไรป๊อป
ป๊อปแจกเลือดมาให้ฉันซะ
ไปแล้วขอเครื่องไอพ่นพอ
อ้า ไปเพิ่มกระเทยกรอีก
ป๊อปอยู่ไหน
ว้าว
จะให้ฉันลดเลือดไหมมานี่ เอ๊ะไอ้นี่ชอบแอบ
ว้าว
ลีโหดร้ายมากเลย
ตายเลยเถอะ
ไป
อาจารย์อีนนท์
เราตกใจกันหน่อยเมื่อเจอกัน ไอ้นี่ก็สนใจแต่พ่นพิษใส่ด้วย
อาจารย์ ไม่ได้การละหนีดีกว่า
ง่ายเลย
ลี่ลี่เอ้า อ้าว
อ้าวโฮลี่จับจาก
โอ้ยโคลีตก
อ้าว
บันไลแล้ว
ไอ้ป๊อป
บันไลแล้ว
โฮลี่โฮลี่
เฮ้ยขอได้คน
อ้าวกรไปแล้วอ้าวกร
โอ้
ก่อน
ย
โชคดี ครับป๊อปเกิดไวจังวะเนี่ย
<laughs> เราไม่ให้โฮลี่เข้าตัว อะไรอะไรโฮลี่ทำอะไรอือ
ว้าว
อือเอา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 
เละเลย
เอา บายบาย
อะไรไม่บ้าอะไรก็เจอกันอยู่ดี
กูว่าแล้ว
อะด้วย
อือ
ลงไปหมดนั่นแหละ
โอ้ย เร็วมาก
เฮ้ย
ลงไป
ถามอะไรอ่ะ
เอาป๊อปสวัสดี
ว้าว
ว่ายน้ำกัน
ไม่ว่ายน้ำกับลี่เหรอ ให้ลี่ว่ายคนเดียวพอ อื้อ
ว่ายไม่เป็น
ตอนเจ็ดคิวเดสหนึ่งเอ้ยเดสโคตรเทพเลย แต่โฮลี่นี่
ไปดูมันเก็บ โอ้
มันว่าลี่โดนไปโดนมา อื้อ อ่ะอ่ะกด skill ผิด
บาย ไปดิ
ที่สามแน่เลย ไม่ก็ที่สี่อ่ะ
ไปของไปสั่ง
โอ้ยแน่เลย
โอ้โหรีบติดด้วยฮะ
โฮลี่ติดด้วยแหละ สอง
อามานเกิดอะไรขึ้นกับมัน